ก็เรียกได้เลยว่าสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนับวันกองทัพยูเครนก็เริ่มจะมีสมรรถนะศักยภาพในการโจมตีดินแดนของรัสเซียที่สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาทุกวันจริงๆดินแดนแนวหน้าใกล้ไกลตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของรัสเซียป้องกันการสร้างสถานการณ์การโจมตีของยูเครนได้ไม่ดีเท่าที่ควรซึ่งวันนี้ยูเครนก็สร้างสถิติด้วยการไปโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซียบริเวณอาร์กติกเหนือที่ห่างไกลจากแนวชายแดนของยูเครนไปมากกว่าเท่าที่เคยมีมามากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไมล์ โดยในช่วงของสุดสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมแหล่งข่าวจากหน่วยข่าวกรองของกองทัพยูเครนระบุว่ายูเครนนั้นได้เปิดปฏิบัติการลับส่งโดรนติดหัวรบระเบิดบินข้ามโลกเป็นระยะทางกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไมล์เลยนะครับผมไปโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซียในบริเวณตอนเหนือสุดที่เขตอาร์กติกกับฐานทัพที่มีชื่อว่าอาเรนยาแคว้นมูมักที่ติดกับประเทศฟินแลนด์อะไรนู่นเลยนะไกลมากๆซึ่งหากนับระยะห่างจากสนามบินถึงชายแดนฟินแลนด์เนี่ยห่างกันไปเพียงแค่สองร้อยกิโลเมตรก็เท่านั้นเองโดยตามการข่าวของยูเครนระบุว่าพวกเขานั้นประสบความสำเร็จสามารถเข้าไปทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดไฮเปอร์โซนิกตูโนเลฟตูยี่สิบสองรุ่นการพัฒนา เอ็ม สาม ได้จำนวนสองลำและทั้งนี้ในระหว่างที่โดรนเดินทางเป็นระยะทางอย่างยาวไกลในวันเวลาดังกล่าวยังระบุด้วยว่ายูเครนยังส่งโดรนเข้าไปทำลายลานบินฐานทัพทหารคลังน้ำมันของกองทัพรัสเซียเพิ่มเติมด้วยตามที่เดอะการ์เดียนรายงานโดยอ้างอิงจากหน่วยงานความมั่นคงของรัสเซียระบุว่ายูเครนนั้นได้ส่งโดรนโจมตีแท้งเก็บน้ำมันสามจุดในเมืองโปเลวายาจนทำให้เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในแคว้นวลาดิเมียร์ติดกับกรุงมอสโกโดยผู้ว่าการภูมิภาคอเล็กเซย์ สมินอฟเปิดเผยว่าการโจมตีของยูเครนเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้อย่างรวดเร็วด้วยพนักงานดับเพลิงมากกว่า แปดสิบสอง ชีวิตและรถดับเพลิงบรรทุกน้ำมากกว่า สามสิบสอง คันเมืองเคิร์กเขตแดนทางตอนใต้ของรัสเซียแคว้นไครเมียก็มีรายงานว่ายูเครนได้ส่งโดรนเข้าไปโจมตีถังเก็บน้ำมันมากถึงกว่า สิบเอ็ด ถังที่มีปริมาณรวมกันมากกว่า เจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตรส่งผลให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงและไฟลุกไหม้อย่างหนักซึ่งจากภาพที่มีการปล่อยออกมาจากทางโซเชียลในการทำลายเครื่องบินตูยี่สิบสองลำยักษ์ของทางฝั่งรัสเซียนั้นส่วนตัวเนี่ยยังไม่มั่นใจเลยนะครับผมว่าหลักฐานที่มีการเผยแพร่อยู่ทางโซเชียลณเวลาปัจจุบันนี้เป็นของจริงหรือของปลอมแต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่นั้นก็ไม่ได้เห็นชัดมากมายนะว่าเครื่องบินตูยี่สิบสองถูกทำลายและอีกอย่างหนึ่งปัญหาของการโจมตีในครั้งนี้นั่นก็คือการที่ยูเครนออกมาระบุสถานการณ์การโจมตีเท่านั้นโดยที่ไม่ได้มีการเปิดเผยรูปภาพความเสียหายหลังการโจมตีแต่อย่างใดออกมามีเพียงแต่สื่อข่าวทางฝั่งรัสเซียและยูเครนเท่านั้นที่มีการนำรูปออกมาเผยแพร่เพื่อยืนยันผลของการโจมตีโดยที่การโจมตีทั้งหมดเหล่านี้นะครับผมตอกย้ำในกลยุทธ์ของยูเครนที่ต้องการจะลดทอนศักยภาพทางด้านทหารและเศรษฐกิจของรัสเซียไปพร้อมๆกัน ซึ่งสำหรับเป้าหมายการโจมตีสนามบินอาเลนยาของยูเครนตามการอ้างอิงของรัฐบาล ก็ระบุว่าสนามบินแห่งนี้นะครับผมเคยถูกกองกำลังรัสเซียเนี่ยใช้เป็นสนามบินหลักของเครื่องบินทิ้งระเบิด ในการยิงขีปนาวุธร่อนและมิสไซล์ต่างๆเข้ามาโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกในประเทศยูเครนอยู่บ่อยครั้งอย่างในเดือนก่อนหน้านี้ ก็ระบุว่าการทิ้งระเบิดโรงพยาบาลเด็กเล็กในกรุงเคียฟก็เกิดมาจากเครื่องบินตูยี่สิบสองจากสนามบินแห่งนี้นี่แหละนะ ที่มันมีสมรรถนะสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือ เอ เอส สี่ หรือที่รู้จักกันในขีปนาวุธ เค เอส ยี่สิบสอง ได้ ซึ่งแม้จะเป็นขีปนาวุธยุคเก่าสมัยสหภาพโซเวียต แต่มันก็มีศักยภาพในการติดหัวรบได้สูงถึงกว่า หนึ่ง ตัน และระยะการโจมตีไปได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับยูเครนได้ไม่น้อย แถมมันยังเป็นขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงมากๆ เพราะมันนำทางด้วยระบบเรดาร์การค้นหาในตัวขีปนาวุธเอง ที่รัสเซียเคยออกมาระบุไว้ว่า มันจะมีค่าของการพลาดเป้าไม่เกิน สี่สิบ เมตรเท่านั้น และก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีความสามารถเป็นขีปนาวุธร่อนเรียบไปกับพื้นผิวได้ ความสามารถนี้นะครับผมจะช่วยให้มันหลบเรดาร์การตรวจจับของยูเครนได้ดีเลยนะ อีกทั้งสนามบินดังกล่าวยังเป็นสนามบินจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอีกหนึ่งจุดในแถบอาร์กติกของรัสเซียบริเวณรอบๆ จะมีค่ายทหารแบบปิดที่มีรหัสทางทหารรัสเซียเรียกกันว่าโอเลเนกอตแปด เป็นค่ายทหารที่มีสนามฝึกทหาร พร้อมบ้านพักที่อยู่อาศัยของครอบครัวหลายพันชีวิต แถมลึกเข้าไปในป่าห่างกันไม่กี่กิโลเท่านั้นบริเวณดังกล่าว ยังเป็นที่ตั้งของคลังเก็บหัวรบนิวเคลียร์ที่สำคัญที่สุดของทางฝั่งรัสเซียอีกด้วย ซึ่งเชื่อกันว่าขีปนาวุธและระเบิดนิวเคลียร์ในฐานทัพดังกล่าวนั้นนะครับผมจะถูกนำออกมาใช้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดตูยี่สิบสองของกองทัพอากาศรัสเซียด้วยกันนี่แหละนะ หากเกิดการโจมตี ซึ่งในวันเดียวกันนั้นสำนักข่าวของรัสเซียก็รายงานว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวัน กองทัพรัสเซียยังไปสามารถดักทำลายโดรนของยูเครนได้มากถึงกว่า แปดสิบเอ็ด ลำในอากาศ และตามการออกมาแถลงการของประธานาธิบดียูเครน โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ ในช่วงของวันเดียวกันนั้นก็กล่าวยกย่องว่าการโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซียทั้งที่ถูกทำลายหรือแม้แต่กระทั่งเครื่องบินรบของทหารรัสเซียที่ถูกทำลายบนภาคพื้นดินหรือในอากาศ ทุกลำล้วนแล้วแต่จะสามารถช่วยชีวิตชาวยูเครนไว้ได้ และมันจะช่วยลดศักยภาพของทหารรัสเซียในพื้นที่การยึดครองของยูเครนด้วย เขากล่าวขอบคุณทหารทุกคนที่ทำงานอย่างหนักนะครับผมและช่วยเหลือประเทศชาติ ในขณะที่การโจมตีดังกล่าวนี้นะ ทางการรัสเซียเนี่ยไม่ได้มีการออกมาแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์ในวันดังกล่าวนะ ซึ่งจากสงครามก่อนหน้านี้เนี่ยนี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการสูญเสียเครื่องบินตูยี่สิบสองรุ่นการพัฒนาเวอร์ชันใหม่ๆของทางฝั่งรัสเซียเป็นครั้งแรกนะครับผม ในปี สองพันยี่สิบสาม เดือนสิงหาคมเคยมีการรายงานมาก่อนหน้านี้แล้ว จากกระทรวงกลาโหมของอังกฤษและมีการเผยแพร่ข่าวอย่างหนาหูเลยนะ ถึงเครื่องบินตูยี่สิบสอง ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยเป็นรุ่นการพัฒนาสูงสุด เอ็ม สาม อีกด้วยนะ ระบุว่ามันถูกโดรนของยูเครนพุ่งเข้าทำลายในฐานทัพที่มีชื่อว่าโซซี่สอง ทางตอนใต้ของเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และก็มีการเผยแพร่รูปภาพของเครื่องบินลำดังกล่าวที่เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง หรือในช่วงของปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนเมษายน ก็มีการรายงานจากทางฝั่งของยูเครนว่าพวกเขานั้นสามารถยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดตูยี่สิบสองตกได้อีกครั้ง ในระยะห่างประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งในวันนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกมายอมรับด้วยนะครับผมว่าเครื่องบินตูยี่สิบสองนั้นตกจริงๆในเขตเมืองสตาโลโป แต่ทว่าเครื่องบินนั้นไม่ได้ถูกยิงตกตามคำกล่าวอ้างของทางฝั่งยูเครน มันเกิดจากความผิดพลาดทางด้านเทคนิคก็เท่านั้น โดยลูกเรือบนเครื่องสามคนสามารถดีดตัวออกมาจากเครื่องบินได้ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเสียชีวิตจากการตกกระแทกพื้นของเครื่องบิน โดยสำหรับพระเอกของเราเครื่องบินทิ้งระเบิดตูยี่สิบสองรุ่นการพัฒนา เอ็ม สาม ที่ถูกโจมตีนั้นเป็นเครื่องบินที่ขอใช้คำว่ามีเทคโนโลยีสูงก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าศักยภาพนั้นเนี่ยพื้นฐานมากๆคือโคตรจะพื้นจริงๆ โดยมาทำความเร็วได้สูงสุดนั้นอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เท่านั้น แม้จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีสมรรถนะเดินทางได้เร็วกว่าเสียงถึงสองเท่า เข้าขั้นทะลุความเร็วซูเปอร์โซนิกอันมีเพดานการบินอยู่ที่ตัวเลข สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งส่วนตัวบอกได้เลยนะ ว่าระดับความสูงนี้คือต่ำมากๆ และมันจะทำให้ระบบป้องกันภัยเพียงแค่ตัวพื้นฐานจากทางฝั่งของชาติในยุโรปหรือแม้แต่กระทั่งระบบป้องกันภัยอากาศตัวเก่าๆของยูเครนในยุคสมัยสหภาพโซเวียตนั้นสามารถยิงขึ้นไปทำลายมันได้เลยดังนั้นจะเห็นได้เลยว่าจากสงครามที่ผ่านมานั้นนะครับผมรัสเซียไม่เคยส่งมันเข้ามาแตะในดินแดนของยูเครนเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่มันก็มีข้อดีอย่างมากๆด้วยความที่มันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด คือมันมีระยะออกปฏิบัติการเนี่ยไปได้ไกลกว่า เจ็ดพัน กิโลเมตร และสามารถบรรทุกอาวุธได้รวมกันสูงสุดถึง หกสิบแปด ตัน เรียกได้เลยว่าทำการโจมตีถล่มข้าศึกแนวหน้าได้แบบสบายๆมากๆ ส่วนในเรื่องของความทันสมัยเห็นหน้าตาแบบนี้ แม้มันจะเป็นเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในยุค เจ็ดสิบ แต่ว่าด้วยการปรับปรุงเทคโนโลยีที่ไม่ว่าจะเป็นสื่อของตะวันตกและรัสเซีย ต่างยอมรับเลยว่าการปรับปรุงในช่วงของปี สองพันสิบแปด เครื่องไม้เครื่องมือระบบอเวอนิกทางด้านการรบระบบเรดาร์เซ็นเซอร์การตรวจจับการกำหนดเป้าหมายบนภาคพื้นดินต่างๆ คือดีมากๆ ให้ความสามารถในการต่อสู้และทิ้งระเบิดได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะการปรับปรุงของตัวยี่สิบสองเวอร์ชันรุ่น เอ็ม นั้นนะครับผม มันจะต้องรองรับกับระเบิดสมัยใหม่ขีปนาวุธตัวร้ายๆของทางฝั่งรัสเซียได้เพิ่มเติมขึ้น นี่ยังรวมไปถึงในเรื่องของระบบส่งคามิโทนิกการเอาตัวรอดในท้องฟ้าด้วยนะ ที่ก็ต้องถูกปรับปรุงให้ต่างมาจากเวอร์ชันเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วหลายรายการ เรียกกันได้เลยว่ายกเครื่องกันไปเลย